พุทธมณฑลอีสาน ถิ่นฐานอารยธรรม ผ้าไหมล้ำเลอค่า ตักกศิลานคร ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ESAN LMI-Station สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนาอุดมพร นักวิชาการแรงงาน วันนี้เราพาทุกคนมาที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เรามาทำอะไร เราจะพาทุกคนไปที่อำเภอบรบือค่ะ ไปที่ฟาร์มกุ้งก้ามแดงพุ่มไพบูลย์หรือกุ้งเคฟิชที่เป็นอาหารระดับภัตตาคารและส่งออกนอกประเทศ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่ามีวิธีการดูแลและเลี้ยงดูยังไงเพื่อที่ได้กุ้งเคฟิชมาแล้วนั้นวันนี้เราจะมาตามหัวหน้าศูนย์บริหารข้อมูลตลาดแรงงานไปดูกันเลยค่ะ
อ่าอันนี้ก็จะเป็นโรงเรือนนะครับ โรงเรือนสำหรับผลิตลูกกุ้งนะฮะ จะมีทั้งบ่อผสม อันนี้จะเป็นบ่อผสมของพ่อแม่พันธุ์กุ้งนะครับอยู่ที่นี่ แล้วก็เป็นบ่ออนุบาลลูกกุ้ง เพื่อที่จะลงบ่อดิน
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่อายุประมาณเท่าไหร่คะที่เราจะเลือกเป็นพ่อพันธุ์
ประมาณห้าเดือนขึ้นไป อายุเขาที่เราเลี้ยงเราขุนในบ่อดินห้าเดือนขึ้นไป
อืม
เขาจะเป็นไซส์ที่พร้อมผสมแล้ว
อืม
อ่า หลังจากนั้นเราถึงจับคู่ เราการผสมของเราเนี่ยจะใช้ผู้หนึ่งเมียสองบ่อขนาดนี้เราใส่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
อ๋อ
ผู้ห้าสิบตัวเมียหนึ่งร้อยตัวอ่าผสมได้ทุกฤดูกาลครับแต่ว่าจำนวนจะน้อยก็คือหน้าหนาวสัตว์น้ำจะล้างการผสมการกินอาหารการผสมพันธุ์จะน้อยเราผสมทิ้งไว้สักหนึ่งเดือนหลังจากนั้นเรามาคัดแยกตัวไหนไข่แม่ไข่ ก็โยกไปบ่อฟักกุ้งกุ้งตัวนี้ผสมแล้วติดเลยอุ้มท้องสี่สิบห้าวันแล้วจะลงจากท้องแม่เนี่ย
อ่า
ขุนต่ออีกสี่สิบห้าวันรวมเป็นเก้าสิบวันสามเดือนแล้วนำลูกกุ้งจากตรงนี้เนี่ยไปขุนต่อที่บ่อดินอีกหนึ่งร้อยยี่สิบวันหรือสี่เดือน
อืม
ก็จะจัดจำหน่ายได้แล้ว
อ๋อปริมาณลูกต่อต่อกุ้งแม่หนึ่งตัวนี่
แม่แม่กุ้งหนึ่งตัวเนี่ยเขาจะจ่ายไข่ได้ประมาณสี่ร้อยฟองขึ้นไปอยู่ที่ขนาดของเขาถ้าแม่กุ้งตัวใหญ่เขาสะสมอาหารสะสมไข่ที่หัวเขานี่จะได้เยอะขึ้นเริ่มต้นที่สี่ร้อยฟองถึงแปดร้อยฟอง
อื
อยู่ที่ขนาดของแม่
ม
กุ้งครับอันนี้ก็คือแม่กุ้งที่ว่าไข่เป็นสองระยะนะครับก็ระยะแรกไข่เขาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นสีเดียวนี่คือไข่ระยะแรก
อืม อืม
นี่นะครับ อันนี้คือระยะที่สองก็คือเป็นตาเริ่มจะเป็นตัวแล้วแต่ยังไม่สุกดีหมายถึงว่ายังไม่เป็นตัวทั้งหมด
อ๋อ
อ่า
อืม
อันนี้อีกสี่สิบห้าวันจะอ่าจะลงเดินเป็นลูกกุ้งลงเดินจากท้องแม่เลยครับอีกสี่สิบห้าวันนะครับเราอนุเราฟักไว้
อืม
อันนี้อีกเจ็ดวันเท่านั้น
อ๋อก็จะออก
เขาจะลงจากท้องแม่เขาแล้วแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาลูกกุ้งเนี่ยไปอนุบาลต่อและนำแม่ไข่ไปบ่อผสมต่อได้เลยนะครับ
อืม แม่กินลูกเราต้องเอาออกเราต้องแยกไหม
อ๋อจริงๆกุ้งประเภทนี้เนี่ยเขาไม่กินลูกกุ้งเขาไม่กินกันครับ
อื
จะไม่กินเขาจะไม่ทำร้ายลูกกุ้งของเขา
ม อ่า
อ่า
และอายุของแม่ที่ที่สามารถให้ลูกได้นี่
อ่า ถ้าอยู่ในธรรมชาติเนี่ยสี่ปี
อืม
ถ้าเอามาเลี้ยงเนี่ยอยู่ที่ได้แค่สองปี
สองปีได้ประมาณกี่คอก
อายุไข สองปีนี่อ่า
ให้ลูกได้กี่ครั้ง
ผมว่าน่าจะเป็นสิบเลยนะ
อ๋อ
สิบครั้งเลยสิบคอกเลยนะก็ถือว่าเยอะนะครับ
ค่ะ แล้วที่ฟาร์มของเรานี่คือจำหน่ายลูกกุ้งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ทางฟาร์มจะจำหน่ายลูกพันธุ์กุ้งพ่อแม่พันธุ์กุ้งแล้วก็กุ้งเนื้อเพื่อบริโภคครับ ลูกกุ้งนี่จำหน่ายไซส์ขนาดสามเซน
ห้าวัน
อ่าหลังจากลงจากท้องแม่อ่าอนุบาลอีกสี่สิบห้าวัน
อืม
อ่าก็จัดจำหน่ายได้แล้วกุ้งกุ้งไซส์นี้นะจะเป็นกุ้งไซส์อ่า
เฮ้ยกล้าม
น้ำหนักประมาณสองร้อย สองร้อยถึงสามร้อยกรัมต่อตัวนะครับ
อืม
อ่าหรือ สองถึงสาม ขีดนั่นแหละครับทีนี้กุ้งไซส์นี้เนี่ยอายุประมาณหนึ่งปีขึ้นไปถึงจะได้ไซส์นี้นะครับ เราดูลักษณะอันนี้ก็คือกุ้งตัวผู้
อืม
ตัวผู้จะมีถุงน้ำสีแดงข้างก้ามนี่นะครับนี่นะครับคือกุ้งตัวผู้
อืม
หรือเราหงายท้องเขาขึ้นมาจะมีเดือยอวัยวะเพศของเขาเนี่ยนะนี่ครับ
ค่ะ
ขาคู่ที่หนึ่งนี่นะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนตัวเมียเนี่ยกล้ามเขาจะเรียวเล็กนะครับไม่มีถุงน้ำนี่นี่คือตัวเมีย
อ๋อแต่มีกล้ามเหมือนกัน
อ่ากล้ามเล็กเรียวไม่มีถุงน้ำสีแดงนะครับอ่าหงายท้องเขาขึ้นมาจะเป็นขาคู่ที่สามจะเป็นอวัยวะเพศของเขานะเป็นรูกลมๆเห็นไหมครับนี่นะครับ
อืม
นี่ นี่ก็คือรูเพศกุ้งนะครับ
แล้วตลาดเราส่งต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
แต่ ใช่ครับตลาดของเราส่งนี่ก็คือกัมพูชา พม่าลาวทั้งสามประเทศนี้ที่เราค้าขายกันมาหลายปีแล้ว ครับ
อืม
กุ้งเนี่ยเขาจะลอกคราบอ อยู่ที่การสะสมอาหารของแต่ละตัว
อืม
ยิ่งตัวใหญ่ยิ่งนานยิ่งยืดระยะถ้าตัวเล็กนี่แป๊บเดียวครับตัวเล็กตั้งแต่ออกเนี่ยลงจากลงจากท้องแม่แล้วเนี่ย
อืม อืม
สองวันก็ลอกแล้วครับ แล้วเวลาเขาลอกคราบเนี่ยเขาจะอาจจะลอกในท่อเขาในท่อที่เขาอยู่นั่นแหละครับ
อืม
เพื่อหาที่ที่ปลอดภัยที่สุดการสูญเสียก็คือการที่เขาลอกคราบแล้วเขาก็จะกินกันนะครับแต่เราแก้ปัญหาก็คือเรามีที่หลบให้เขาเยอะๆจะมีการพักน้ำนี่อย่างน้อยนี่สองวันสองถึงสองถึงห้าวันถ้าเป็นน้ำประปานะครับ
อ๋อเราทำไง อ๋อ ค่ะ
น้ำบาดาลใช้ได้เลยน้ำฝนก็ใช้ได้เลย
อืม
เพราะว่าน้ำประปานี่จะมีคลอรีนแล้วแต่พื้นที่ค่อนข้างที่จะสูง เราก็ให้อ่าเราก็จะมีออกซิเจนเพื่ออ่าตีคายคลอรีนออกครับ
ต้องมียา
จะมีอ่า แร่ธาตุรวมครับเป็นแร่ธาตุโพแทสเซียมแมกนีเซียมที่เขาจะเติมเข้า
อ๋อ บำรุงเขา
บำรุงเพื่อเขาจะได้ขยับขยายตัวเขา
อืม
กระตุ้นการลอกคราบการเติบโตนั่นแหละครับก็จะเป็นแร่ธาตุรวมให้เขาสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
อืม
ครั้งละสองร้อยกรัมต่อขนาดหนึ่งบ่อเท่านี้
แล้วความสะอาดของบ่อ ต้องต้องดูแลอะไร
การดูแลเนี่ยก็ก็เกิดจากการที่เราให้อาหารนะครับบางทีรู้ว่าปริมาณการให้อาหารเนี่ยเราให้ได้เหมาะสม การทำความสะอาดบ่อก็ที่บอกครับเดือน หนึ่งถึงสอง เดือนครั้ง ทั้งสิ้นนะ
อันนี้บ่อบ่อเราบ่อขนาดเท่าไหร่คะ
ครับบ่อดินอันเนี้ยของเราก็คือขนาดหนึ่งงานนะครับ
ลงกุ้งได้เท่าไหร่คะ
ลูกกุ้งเนี่ยเราจะลงเป็นตารางเมตรละห้าตัวนะครับบ่อหนึ่งงานนี่สี่ร้อยตารางเมตรเราลงสองพัน
อืม อืม
ถึง สองพันห้าร้อย ตัวนะครับลูกกุ้งครับผมใช่ครับ
อื ม สี่เดือนนี่ไซส์เขาจะประมาณไหนคะ
ไซส์เนี่ยกุ้งเนี่ยจะประมาณสี่เอ่อยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัวโลครับอ่าน้ำหนักต่อตัวประมาณ
อ๋อ
สามสิบห้าถึงสี่สิบ กรัม นี่นะครับก็จะเป็นไซส์นี้ฮะ
อืม ค่ะ
นี่ กุ้งที่ลูกค้าเขาต้องการจะเป็นไซส์นิยมนี่นะฮะ
ค่ะ
ถ้าในวงการเขาเรียกกุ้งสี่นิ้วห้านิ้วประมาณนี้ฮะ
อืม
เราขุนบ่อดินประมาณ สี่ห้า เดือนจะได้ไซส์นี้แหละครับ
อืม
นี่ สำหรับพื้นที่ตรงนี้นะครับเจ็ดไร่เศษนะครับอ่าเป็นฟาร์มกุ้งก้ามแดงทั้งหมดนะครับสามารถสร้างรายได้หลักแสนบาทต่อเดือนเลยนะครับอ่าสำหรับอ่าเกษตรกรท่านใดหรือพี่น้องของเรานี่นะฮะ สนใจที่จะเลี้ยงนะครับอ่าติดต่อเบอร์โทรข้างล่างหรือ Facebook ได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับ